ครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียง สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยก่อนชกครับ ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับ เอามันครับมาดูคู่ที่1นะครับเสือขาวครับส.นฤมลนะครับพบกับ เควินนะครับวันของโอม WKO นะครับเอามาดูทางด้านของเสือขาวก่อนเลยครับเสือขาวในมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าแทงดีมากนะครับฮึดๆนะครับเสือขาวนี่ฮึดตลอดเกมนะครับ เอามาดูทางด้านของเควินครับ เควินก็เป็นมวยขวานะครับมวยบู๊ดุดันครับหมัดขวาหนักๆแรงๆนะครับเร็วมากนะครับเควินนี่เร็วมากนะครับเร็วแรงทะลุนรกเลยนะครับสำหรับเควินนะครับ แต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยออกชอบไปทางเสือขาวครับส.นฤมลนะครับ เอามันครับมาดูคู่ที่2นะครับซุปเปอร์ซับครับบางแสนไซขับนะครับพบกับ เพชรวัชระนะครับ น้ำเพชรมวยไทยนะครับเอามาดูทางด้านของซุปเปอร์ซับครับซุปเปอร์ซับนี่เป็นมวยเข่านะครับฟอร์มกำลังสดๆเลยครับขวางหน้าเสียบแหลมครับเดินติดดีๆนะครับหมัดศอกแรงครับได้ลุ้นตลอดเกมนะครับสำหรับซุปเปอร์ซับนะครับ เอามาดูทางด้านของเพชรวัชระนะครับเพชรวัชระนี่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับวงในไล่แขนฟันศอกแรงๆครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับฟอร์มสดทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยออกชอบไปทางซุปเปอร์ซับบางแสนไซขับนะครับ เอาครับมาดูคู่ที่3นะครับซุปเปอร์เจ๋งนะครับทีเด็ด99นะครับพบกับลำน้ำโขงครับ BS มวยไทยยิมนะครับ เอามาดูทางด้านของซุปเปอร์เจ๋งก่อนนะครับซุปเปอร์เจ๋งนี่เป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวแน่นมากครับแข้งขวาแรงครับบู๊ดุดันล็อกและตีแทงดีๆนะครับยัดไส้แรงมากครับโยนแทงเก่าๆเกมเลยนะครับสำหรับซุปเปอร์เจ๋งนะครับ เอามาดูทางด้านของลำน้ำโขงครับลำน้ำโขงเป็นมวยบู๊นะครับ มวยบู๊มวยซ้ายครับครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะเจาะยาง หมัดต่อยแรงมากครับล็อกและตีเหนียวแน่นนะครับฮึดๆนะครับสำหรับลำน้ำโขงนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยออกชอบไปทางซุปเปอร์เจ๋งนะครับทีเด็ด99นะครับ เอามาครับมาดูคู่ที่4ของคู่เอกของรายการนะครับ วัชรพลครับสิงห์มาวินนะพบกับ1อุบลครับวันของโอมนะครับ WKO นะครับ เอามาดูทางด้านของวัชรพลก่อนนะครับวัชรพลนี่มวยสูงยาวเข่าแหลมครับ เตะขาต่อยหมัดคว้าคอยัดไส้แรงๆครับเหลี่ยมหักแทงดีนะครับปลายแข็งแรงมากนะครับสำหรับวัชรพลนะครับ เอามาดูทางด้านของ1อุบลบ้างครับ1อุบลนี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับนอกในได้ดีครับ เข่าในเหนียวแน่นนะครับปั้มตีแข็งแกร่งครับอาวุธหลากหลายนะครับฟอร์มสดมากครับสำหรับ1อุบลนะครับ ส่วนตัวผมออกชอบไปทาง1อุบลวันของโอมนะครับ WKO นะครับ ครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมท้ายคลิปครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกครับคู่เอกนะครับคู่ที่4ของรายการนะครับระหว่างวัชรพลสิงห์มาวินนะพบกับ1อุบลนะครับวันของโอม WKO นะครับเลือกรับทันทีนะครับ1ตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับผม ทางทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องหมัดมวยนะครับเลือดนักสู้นะครับได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ครับให้กับตนเองในไฟท์ในแมตช์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Packing them chips and I'm making flips and I'm packing them chips and I'm making flips and I'm touching tips.